เรื่อง กายนิพพินทชาดก คำบนบาน ใครว่าไม่สำคัญ สมัยหนึ่ง ในเมืองสาวัตถี มีบุรุษคนหนึ่ง ได้เป็นโรคชนิดหนึ่ง จนทำให้ร่างกายผอมเหลือง ทุกข์ทรมานมาก หมอทั้งหลายไม่สามารถที่จะรักษาโรคเขาได้ แม้ลูกและภรรยาก็ไม่สามารถที่จะดูแลปรนนิบัติเขาได้ เขามีความทุกข์ทรมานมาก วันหนึ่ง บุรุษนั้นมีความดำริว่า ถ้าเราหายจากโรคนี้แล้ว เราจะบวช ด้วยการตั้งสัจจะในใจเท่านั้น ผ่านไปสองสามวันเท่านั้น บุรุษผู้นั้นมีความสบายใจ ด้วยความสบายใจนั้นเอง ทำให้โรคของเขาค่อยๆหายไป เมื่อเขาหายจากโรคนั้นแล้ว จึงเข้าไปยังวัดเชตวัน ทูลขอบวชกับพระผู้มีพระภาคเจ้า เมื่อเขาบรรพชาอุปสมบทแล้วไม่นาน มีความมุ่งมั่นในการบำเพ็ญเพียร ผ่านไปไม่นานนัก ก็ได้บรรลุพระอรหันต์เป็นพระอรหันต์รูปหนึ่ง อยู่มาวันหนึ่ง ภิกษุทั้งหลายได้นั่งสนทนากันในโรงธรรมสภาว่า ดูก่อนอาวุโสทั้งหลาย บุรุษผู้เป็นโรคผอมเหลืองชื่อโนนเป็นทุกข์ทรมาน คิดว่าหากเราหายจากโรคนี้แล้ว จักบวช ด้วยการตั้งสัจจะอย่างนั้นเอง เขาก็หายจากโรค แล้วจึงมาบวช ต่อการไม่นานนัก ก็ได้เป็นพระอรหันต์ ในขณะที่พระภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นกำลังสนทนาอยู่ พระผู้มีพระภาคเจ้าเสด็จมา แล้วตรัสถามภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นว่า ดูก่อน ภิกษุทั้งหลาย บัดนี้พวกเธอทั้งหลายนั่งสนทนากันด้วยเรื่องอะไรหนอ เมื่อภิกษุทั้งหลายกราบทูลให้ทรงทราบแล้ว จึงตรัสว่า ดูก่อน ภิกษุทั้งหลาย ไม่ใช่แต่บุรุษนี้เท่านั้น ที่ได้ตั้งสัจจะอธิษฐานอย่างนั้น แม้ในกาลก่อน บัณฑิตทั้งหลายก็ได้ทำอย่างนั้นเหมือนกัน ด้วยการตั้งสัจจะในใจว่า ถ้าหากหายจากโรคผอมเหลืองแล้วจักบวช ด้วยการคิดอย่างนั้น บัณฑิตผู้นั้นก็หายจากโรค ดังนี้แล้ว ทรงนำเอาเรื่องในอดีตมาสาธกดังนี้ว่า ในอดีตกาล เมื่อพระเจ้าพรหมทัตครองราชสมบัติอยู่ในพระนครพาราณสี สมัยนั้นพระโพธิสัตว์บังเกิดในตระกูลพราหมณ์ เมื่อเติบโตแล้ว ได้ประกอบสัมมาอาชีพอยู่นั้น ก็เกิดเป็นโรคชนิดหนึ่ง ทำให้ร่างกายผอมเหลือง พระโพธิสัตว์นั้นคิดว่า ถ้าเราหายจากโรคนี้แล้วจักบวช จึงได้ตั้งสัจจะอธิษฐานอย่างนั้นออกมา เมื่อได้กล่าวอย่างนั้นแล้ว มีความสบายใจขึ้น กายก็ค่อยๆหายจากโรคนั้น จนหายสนิทไม่มีโรคแล้ว เมื่อพระโพธิสัตว์นั้นหายจากโรคนั้นแล้ว จึงได้เข้าไปป่าหิมพานต์บวชเป็นฤาษีทำสมาบัติและอภิญญาให้เกิดขึ้น มีความสุขในฌานนั้น คิดว่า เราไม่เคยมีความสุขอย่างนี้มาก่อนเลยตลอดกาลนานที่ผ่านมา จึงเปล่งอุทานนี้ว่า เมื่อโรคอย่างหนึ่งเกิดขึ้นแก่เรา เสวยทุกขเวทนามาก ถูกทุกข์นั้นเบียดเบียนอยู่ ร่างกายก็ซูบผอมอย่างรวดเร็ว เหมือนดอกไม้ที่ทิ้งตากแดดไว้บนทรายฉะนั้น รูปร่างที่ไม่น่าพอใจ เข้าใจว่าเป็นที่น่าพอใจ ที่ไม่สะอาด ก็สมมติว่าเป็นของสะอาด เต็มไปด้วยซากศพต่างๆที่คนโง่เขลา ไม่พิจารณาแล้วเห็นว่าเป็นของที่น่าพอใจ น่ารังเกียจหนอ กายนี้เปื่อยเน่า กระสับกระส่าย น่าเกลียดไม่สะอาด มีความป่วยไข้เป็นธรรมดาเป็นที่ที่หมู่สัตว์ผู้ประมาท หมกมุ่นมัวเมาอยู่ จึงไม่สนใจที่จะทำหนทางเพื่อไปสู่สุคติ พระโพธิสัตว์นั้น พิจารณาภาวะอันไม่สะอาด และภาวะอันกระสับกระส่ายเป็นนิจ โดยประการต่างๆด้วยประการอย่างนี้แล้ว เบื่อหน่ายในกาย จึงเจริญพรหมวิหารสี่ตลอดชีวิต และไปบังเกิดอยู่ในพรหมโลก ครั้น ทรงแสดงชาดกนี้จบแล้ว ทรงประกาศอริยสัจ ในเวลาจบธรรมเทศนาพุทธบริษัทเป็นอันมากได้บรรลุโสดาปัตติผล ดังนี้แหละ